นี้เป็นวันเด็กแห่งชาติใช่ไหมคะวันที่ สิบสอง มกราคมค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาฉลองงานวันเด็กถึงเขาใหญ่เลยนะคะไหนใครเป็นปีแรกที่ได้มาฉลองงานวันเด็กเขาใหญ่บ้างขอเสียงหน่อยค่ะ มีหน้าดูหน้าตาเด็กกันลงทุกวันทุกวันเลยนะคะแหมยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสกันขนาดนี้ รักเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันเด็กใช่ไหมคะพวกเราก็จะมาสนุกสนานกันแบบเด็กอีกเพลงสุดท้ายที่เนจะร้องเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเต้นไปพร้อมกันนะคะเป็นเพลงสนุกๆอีกเพลงหนึ่งค่ะสำหรับใครที่รู้ตัวว่าเด็กเต้นพร้อมไหมด้วยนะคะ music มาเลยค่ะ อย่าลืมลุกนะอย่าลืมลุกนะใครที่นั่งอยู่นะคะ ฉันจะไปหาเธอเธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่รอดูคืนนี้เธออาอาอาหรือเปล่าดนตรีบรรเลงใจกำลังครื้นเครงเธอใครก็คงเอาไปกดมือถือและเธอก็คือคนที่อยากจะอาอาอาคืนนี้ แต่เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอยากทำเย็นชาแต่ไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกล ห่างผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปแต่ยังไม่ทันเข้าใจและทีนี้ แล้วที่เธออาอาอากับใคร อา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  อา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  ดูนาฬิกาใกล้เวลาที่คงได้เวลาที่จะเข้าไปทางสักนิดนึงฉันก้าวเธอดูสักหน่อยกลัวไม่จะไรเธอจะเดินหายไปกลัวไม่จะการก็จะเปลี่ยนต่อไปและผู้โชคร้ายก็จะกลายเป็นฉันคนเดิมอีกแล้ว ก็เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอยากทำเย็นชาแต่ไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกล หากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันต่อใจและทีนี้ แล้วฉันจะอาอาอากับใครเธอไม่ต้องคิดอะไรให้มากมายปล่อยเรื่องทุกอย่างให้อารมณ์มันพาไปไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนกลับแท็กซี่เชื่อเนสมันไม่ปลอดภัยก็ไม่รู้ว่าเนสเจ้าชู้ขนาดนักกอล์ฟยังต้องตีตั้งสิบแปดรูอ่ะก็เองเธอมาลองดู เดี๋ยวเธอไม่รู้ไม่ชี้อ่ะและอยากออกตัวแรงขนาดนี้อ่ะนานๆในจะบอกที แบบนี้โปรดเธอคน ดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะอาอาอากับใคร กันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะอาอาอากับใครอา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  พร้อมกันแล้วอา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  เยี่ยมมาก อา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  อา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  เนี่ยจะอากับใคร อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ